ทองอ่ะ
เหี้ย
กิจ
ไปเมืองทองให้บ้านยูเทิร์นนะ
ตรงตรงข้ามกิจดานคร
ตะกี้กูแดกไอ้สัตว์
เฮ้ยพูดมากเหม็นสัตว์
เฮ้ยซีรีซับเว้ยก่อนก่อนถึง
พ่อมึงอะ
ไปข้างหน้าหรือข้าง
เมืองทอง
อย่าเปิดเลย
หลังอะ
ตรงตรงข้ามกิจดานครอ่ะ
เออ
โอ้ยเหม็นนี่อย่าพูดมาก
ก่อนถึงเมืองทองนิดนึง
เนินช้างไป
เห็นหน้ามึงอะ
ฟิตหนึ่งอ่ะ
โอ้เละเทะเลยพวกมึงเอ้ย
โอ้
โอ้ยไม่ย้อยเหอะ
I hope my father ไม่เห็น
ช่างช่าง
โอ้เหี้ย
กูกูคอกูโคตร
โคตรอึดอัดอะครับ แม่งเป็นไงครับเซนกิรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
I hope my father กูจะไม่เห็นว่าเพื่อนกูเอาเพื่อนนั่งรถมาเก้าคนเยอะขนาดนี้
คนขับ
อืม ใช่เนี่ยหมกศพมาสองเนี่ย
เจี๊ยบ
โอ้โหเยี่ยมเลยฮัลโหล
ฮัลโหล วิดีโอกล้องหน้า
ฮัลโหล
มึงอยากให้ตำรวจเห็นนะ เดี๋ยวตำรวจแม่ง
เออเหี้ย
ด่า
เห็นกระจกว่า
ช่างมันเถอะ
โอเคครับอ่าก็ตัดแค่นี้แล้วกันนะครับ ก่อนที่ทุกคนจะตายกันหมดนะครับเออสวัสดีครับแม่งไอตีครับไอตีครับโชว์โชว์โชว์หัวนะฮะ
ตีตีโชว์หัวหน่อยครับ
เออตีอยู่ไหนวะ
โชว์หัวเลยฮะตายอะครับ
ตาย
น่าจะตายแล้ว
อ๋ออยู่ไหน
ร้อนปะวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
หา
ปึ๊บปึ๊บ
โหแรงไปโอ้โห
หาเธออยู่ไหนโอเค
ตีเออ
เออเฮ้ยแรงๆเลยแรงๆเลยเซนกิ
ไอ้เหี้ยแจ๊บมึงอย่านั่งบังแอร์กูดิสัตว์เหยียบขวาเออ
โอเคครับผม จบแค่นี้แล้วกันครับไม่จะตายแล้วโอ้โห
โอ้ยเหี้ยหลังกู กูไม่ได้แอร์เลยมึงอ่ะแม่งนั่งทับขากูอยู่คนเดียวมึงน่าจะนั่ง
ทั้งหมดเป็นเป็นจำนวนเก้าคนนะครับอืมไม่น่ารอดโอเคพอแค่นี้แล้วกัน
ไม่มี มีเด็กกันนะไอ้แจ๊บเนี่ย
มึงยังดีเว้ย
กูตัดละ
กูแดก
ที่มึงนั่งขาดูกูนั่งที่วางแขน
แอร์ถึงเปล่า
ถึงถึงถึง
ไอ้สัตว์
อ่า
ถึงถึงถึง อ่า
โอ้โห
โอเค
โอ้ยโอ้ยแอร์เป่าหน้า
กลัวไม่ไหวแล้วล่ะกลัวกูตัดเถอะเฮียก่อนที่พวกแม่งจะตายกันหมดนะครับ
กี่กี่นาทีนะฮะ
ดีออกครับหนึ่งนาทีครับ
นาทีกว่า เอาสองเลยดีกว่านะ
อืมสองนาทีมึงถือครับกูเมื่อยครับ
จัดไป
ได้ว่าไป
นี่นะฮะอันนี้ถึงไหนแล้วนะมองไม่เห็นเรานะ
เออ
เฮ้ย นี่มัน I need your love นี่หว่า เอาเอ็กซ์พีเลียซัดไว้ข้างหน้ารถ
โอ้ย
โอ้ถึงแล้วนะฮะ
ของเรากำลังเครียดเลยครับ
ใครใครนั่งเกาะอะไร อ๋อ ตัดเกาะนะ
นี่ฮะ ดูฮะไอ้ซันนะเออเออตายกันหมดแล้วนะฮะ
เออ
ว่างมากเลย
ครบสองนาทียังกดปุ่มเลยเออ
กำลังจะครบสองนาทีแล้ว โอ้โหปาน
โอ้ยแล้วก็ลงเฟซใช่ไหม
ยิ้มเหรอ
ใช่แล้วฮะลงเฟซฮะ
ดิฟพ่อ ดิฟ ดิฟมึงคว่ำตายหากันหมดแล้ว
แล้วเราจะได้ตายหมด
อะไร
ไอเชียตีนี่จมหายไปแล้วนะครับมึงอยู่ไหนฮะ
เฮ้ยมึงเข้าเลนสองเลยไอ้เหี้ยรถเมล์อะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนัททิว
กล้องไหนวะ
โอเคครับ
มึงนั่งหลบกระจกหน่อยกูมองไม่เห็นแล้วโอ้โห
แค่นี้แล้วครับตัดจบแล้วครับบ๊ายบาย
โอ้โห บายเว้ยบายบาย
เออ